สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้เรามาพบกับเกม NFT หรือเกม Play to Earn ครับจากค่าย CVTX นั่นเองครับโดยผู้พัฒนาในตัวเกม Carniverse นั่นเองครับเกมตกปลาที่เราเคยเล่นกันมาก่อนนะครับใครที่เล่นตามผมตั้งแต่ตอนต้นเดือนที่แล้วครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าครับ Superkolatactics นั่นเองครับณปัจจุบันนะครับเขาได้ทำการอัปเดตทุกอย่างเข้ามาให้กับเพื่อนๆแล้วครับและวันนี้ผมจะมาอัปเดตและก็รีวิวทุกอย่างครับว่าเขาอัปเดตอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับเรานั่นเองครับโดย ใครที่เล่นมาและก็ทำตัวละครมาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับบอกเลยว่าจะได้เปรียบมากกับกิจกรรมใหม่ที่เขาได้อัปเดตเข้ามานะครับโดยกิจกรรมนั้นนะครับก็คือ Ranking Reward นั่นเองครับเอาล่ะผมจะพาเพื่อนไปดูครับ Ranking Reward นี่บอกเลยนะครับรางวัลโคตรเอาเลยนะครับตัวเหรียญนะครับที่มีชื่อว่า Curio นั่นเองครับ Curio ตรงนี้นะถ้าเป็นแผ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือว่าให้เรานะครับไปเติมสำหรับผู้ที่จะนะครับก็คือไปเติมปืนฉีดน้ำมาใครจะเติมเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับซึ่งผมก็เติม1เดือนพอดีนะครับและวันนี้ก็ครบ1เดือนพอดีนะเอาละครับถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อนะครับเราต้องไปทำการซื้อเหรียญก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยมีเหรียญ Curio ตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมเล่นเอานะครับผมก็คือเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้เหรียญมาครบ1ล้านนะครับอันนี้เป็นเหรียญเก่าที่เริ่มเล่นตั้งแต่ซีซั่นก่อนนะครับเก็บสะสมมานะแล้วก็กำลังจะหมดแล้วนะครับเหลืออีก16ชั่วโมงนะอ่ะเดี๋ยวทีนี้นะครับถ้าเราอยากจะซื้อเนี่ยเรากดเข้าไปที่ร้านค้าครับแล้วก็ เลือกที่ร้านวัตถุโบราณนะครับตรงนี้นะ1ล้านนะครับ ได้เครื่องสกัดมา30วันนะครับ30วันเราก็มาฟาร์มตรงนี้แหละนะทุกคนนะโอเคเราก็กดซื้อเลยนะครับปึ้งเห็นไหมเราได้มาแล้วนะครับผมใช้1ล้านนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มากดตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากติดตั้งนะมันจะเพิ่มเข้าไปเลยนะครับต้องมาติดตั้งตรงนี้ด้วยกดติดตั้งครับ30วันปึ๊บอย่างนี้นะขยายเวลาครับปึ้งเรียบร้อยเป็น30วัน30วัน16ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะเราก็ฟาร์มได้สบายเลยครับปล่อยฟาร์มยาวๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ทำตัวละครนะครับอัปเกรดตัวละครของเราขึ้นมานะครับก็ให้มันเต็มเลเวลแล้วก็มาพัฒนาตัวละครนะครับจนกลายเป็นระดับ rare นะครับจากที่เราสุ่มมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นระดับ common ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเราก็เล็งเลเวลพวกนี้แหละแล้วก็เล็งเลเวลตัวละครของเราทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะเอามาฟิวชั่นนะครับเอามารวมร่างเพื่อพัฒนาเป็นขั้นต่อไปก็คือตอนนี้เนี่ยผมอยู่ขั้น rare นะครับผมและขั้น rare ของเราเนี่ยสามารถไต่ด่านไปได้ค่อนข้างสูงนะครับก็จะมีเขตเมืองอยู่4เมืองนะที่เราอันนี้คือผมเท้าความนะครับข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ใช้จ่ายในการพัฒนาตัวละครด้วยนะครับ Curio เนี่ยเอาไว้ใช้ในการฟิวชั่นตัวละครนะครับผมฟิวชั่นตัวละครเนี่ยก็คือทำตัวละครให้ถึงเลเวล50นะครับเราก็เอามารวมร่างกันนะครับ2ตัวแล้วก็จะขึ้นอันดับก็จะขึ้นพัฒนาขั้นนะครับจากขั้น common เนี่ยนะครับผม common เนี่ยกลายเป็นระดับ rare แบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะใช้จ่าย Curio ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 746,000นะครับ Curio นะที่ผมเหลืออยู่ณปัจจุบันนะครับใครที่มีปืนฉีดน้ำหรือเครื่องสกัดเนี่ยก็จะสามารถหาเหรียญได้นะสำหรับเกมนี้ตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะครับที่ผมอธิบายให้ฟังเอาล่ะ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปข้อมูลทุกอย่างที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่เกี่ยวกับการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับสายฟรีก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับผมใน patch นี้นะเอาล่ะสร้างยังไงครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆสำหรับสายเกม Play to Earn นั่นเองครับแต่ทีนี้นะครับมันก็จะมีการเพิ่มในการหารายได้ของเราด้วยครับโดยการจัดซีซั่นอันดับ rank มาครับโดยจะมี2ฟังก์ชันครับให้เราหารายได้รายได้แรกเนี่ยเป็นรายได้หลักนะครับรับสิ่งของคิริโอก็คือว่าให้เราเนี่ยไปเล่นผ่านด่านปกติเรื่อยๆครับแต่จะมีการกำหนดว่าเราได้เท่าไหร่นะครับเห็นไหมจะเป็นจำนวนรวมแบบนี้ครับเราได้เท่าไหร่ในการเล่นต่อวันนะครับผมถ้าใครซื้อ1ล้านคิริโอก็คือได้1เดือน1เดือนเนี่ยเราเล่นได้เท่าไหร่นะครับก็คือจะแข่งกันแบบนี้แหละทุกคนแข่งกันลงแรงแบบนี้และ รายได้นะครับจะได้รับตอนที่หมดอายุซีซั่นก็คือเหลืออีก25วันครับก็คือวันที่28เดือน8นะครับจะหมดซีซั่นของเดือนนี้แล้วจะสรุปนะครับอันดับเลยนี่เห็นไหมรางวัลอันดับคือได้เยอะอยู่นะ ก็คือขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่50นะครับ อันดับ20ถึง50เนี่ยจะได้ 136,512 คิริโอครับ ไต่ลงมาเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวละครนะต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวละครใครเก่งนะครับตัวละครใครทำตัวมาดีพัฒนาตัวละครตีบวกอัปเกรดยังไงนะครับก็จะสามารถนะครับไต่ขึ้นอันดับ rank ได้ครับก็จะไล่มาเลย10ถึง19เนี่ยได้ 300,000 นะครับอันดับ9ได้ 700,000 อันดับ8ได้ 900,000 อันดับ7ได้1 ล้าน 3ครับอันดับ6 1 ล้าน 8ผมนี่เล็งไว้แล้วนะผมนี่เล็งไว้นะครับผมต้องติดอันดับ5ให้ได้นะครับอันนี้ก็คือซีซั่นนี้เนี่ยผมเล็งไว้แล้วเดี๋ยวผมรอหมดตรงนี้ก่อนแล้วผมค่อยเติมเครื่องสกัดนะครับเข้ามานะเดี๋ยวผมจะไปแข่งอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยผมขอให้อยู่ติด top อันดับ5ก็พอครับก็คือคุ้มแล้วนะครับผมคุ้มนะเพราะว่าเราลงไปเนี่ยก็คือ1ใช่ไหมครับ1เนี่ยก็คือเราลงไปอยู่แล้ว1ล้านนะครับอันนี้คือต้นทุนของเรานะ1ล้านคิริโอนะครับแล้วทีนี้นะครับ เราเนี่ยก็ได้ตามด่านปกติอยู่แล้วของเรานะครับมันก็จะเข้ากระเป๋าของเราเลยนะเห็นไหมที่ผมเล่นเนี่ย3-4 ตานะครับ 1,900 เนี่ยมันก็จะเข้าในกระเป๋าของเราอยู่แล้วนะครับอันนี้คือตุนในตัวอยู่แล้วมันก็จะได้ทุนคืนอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่จะได้ผลพลอยได้ต่อมาก็คือรางวัลซีซั่นตรงนี้ครับผมยิ่งเราเล่นบ่อยๆพัฒนาตัวละครบ่อยๆเนี่ยมันก็จะขึ้นสูงแบบนี้ครับอันนี้ก็คือผลกำไรนะครับด้านขวาเนี่ยคือผลกำไรของเรานะแล้วนะครับต่อมานะก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือรายได้รองครับรายได้รองเนี่ยจัดสรรเรื่องของ เรื่องโกนะครับโกนะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับโกก็คือว่าโกเนี่ยสายฟรีสามารถเล่นได้ครับถ้าใครมีโอกาสในการปล่อยจอนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆครับมันไม่มี limit ในการ รับโกอยู่แล้วนะครับยิ่งใครปล่อยฟาร์มบ่อยๆนะครับตลอด 24 ชั่วโมงบ่อยๆเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของโกได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับนั่นแหละแข่งกันอยู่ที่ 12 วันนะครับอันนี้ก็คือผมทำคลิปช้านะเหลืออีก 9 วันก็ไม่เป็นไรครับ 9 วันผมมีเทคนิคอยู่นะครับว่าจะทำอย่างไรให้ไปถึงชาวบ้านได้นะครับแป๊บเดียวนะผมบอกไว้เลยนะครับแป๊บเดียวเกมนี้เนี่ยคนเล่นน้อยครับมีโอกาสได้เยอะนะครับ ใครที่เล่นก่อนนะครับแล้วรางวัลก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับรางวัลไม่ได้ขี้เหร่เลยนะในการแข่งโกถ้าใครอยากจะเล่นสายฟรีก็มาแข่งโกได้นะครับเห็นไหมแข่งโกได้แบบนี้เลยนะครับผมเรื่องของการที่จะแนะนำให้เพื่อนนะครับว่าเราจะเติมอะไรเนาะผมแนะนำว่าแพ็คที่ดีที่สุดเลยนะที่ผมดูมานะครับก็คือจะเป็นแพ็คเริ่มต้นนะครับ 1,000 นะก็คือตรงนี้นะครับเราจะได้ทรัพยากรมาทำอัปเกรดนะครับฮีโร่ของเรานะจะได้เอาไปสุ่มฮีโร่เลยนะครับแล้วเราก็ค่อยไปอัปเกรดฮีโร่นะไปเลยครับ10ตัวนะครับผมนี้ไปทีนี้นะครับพอเราซื้อมาเนี่ยเราจะทำการ summon ตัวละครครับหลักๆคือตัวละครนะครับเราสุ่มทีละครั้งเลยแล้วกันนะครับผมไป1ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับในการสุ่มหาตัวละครนะนี่ไงน้องหมีนะครับส่งไปแล้วนี่ถ้าสีเขียวแบบนี้รู้เลยนะครับอันนี้คือ uncommon นะ <laughs> อันนี้คือสายดาบนะครับนี่นะ uncommon นะครับเรียบร้อยพลังต่อสู้นะครับเขาบอกไปอยู่นะ ต้องเติมเท่าไหร่นะครับถึงจะถึงนะระดับ hard นะครับผมโอเคนะนี่ขึ้นอยู่กับว่าใครคิดอยากจะลงทุนเยอะน้อยมากเพียงใดครับแต่เกมนี้เนี่ยถามว่ามันได้รายได้เยอะไหมสำหรับผมนะครับไม่ได้เยอะนะมันเป็นเกมที่ คือต้องบอกอย่างนี้ครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เขาบังคับให้เราเนี่ยเล่นเกมนะครับเล่นเกมด้วยแล้วก็มีรายได้เสริมอะเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้แบบว่าจริงจังแล้วจะได้เยอะนะครับไม่ได้อะไรนะนอกจากจะเติมเยอะเท่านั้นนะครับซึ่งเกมอ่ะมันแค่เป็น patch แรกนะครับ patch นี้เนี่ยเป็น patch ที่2ที่มีกิจกรรมนี้เข้ามาต่อไปเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายครับในไทม์ไลน์ของมันอยู่ในหน้าเว็บนะครับอันนี้ผมรู้อยู่แล้วแหละและก็ในคลิปก่อนนะครับถ้าใครอยากจะรู้นะว่ามีไทม์ไลน์อะไรในการหารายได้นะครับเขาจะมีบอกมาเรื่อยๆนะครับก็จะมี PVP ต่อสู้กันด้วยนะครับในอนาคตผมจะพาเพื่อนไปดูกระเป๋านะครับว่าเราจะสมัครกระเป๋าอะไรสำหรับมือใหม่และก็โอนไปกระเป๋าอะไรนะครับหาเหรียญและก็ขายอย่างไรนะครับผมใครอยากจะซื้อในส่วนของคิริโอนะครับเข้ามาเพื่อที่จะซื้อตรงนี้นะครับปืนฉีดน้ำนะได้ครับผมเดี๋ยวผมบอกทั้งหมดเลยในวันนี้นะครับเอาละเลยเราไปดูกันครับเอาละครับและณปัจจุบันนะครับราคาของเหรียญ CVTX เนี่ยได้ทำการปรับตัวขึ้นนะครับหลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามานะสำหรับเกม Super Cola Tactics นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นผลนะครับผมผลเพราะว่าเราต้องซื้อเหรียญนะครับ Curio เข้าไปใช่ไหม1ล้าน Curio นะครับเราก็ต้องซื้อเหรียญ CVTX เนี่ยเข้าไปเราก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 0.81% นะย้อนหลังไป 7 วันนะครับ มีแนวโน้มที่ราคาของ CVTX เนี่ยขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นตั้งแต่วันที่ 2 นะ เห็นไหมตั้งแต่เปิด patch มานะครับ คนเนี่ยก็เริ่มที่จะหมด season ของตัวเองนะครับ แล้วก็เติมนะครับในส่วนของ CVTX เข้ามาแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นตัวแร่นะครับที่มีชื่อว่า Curio นั่นเองนะ1คนละ 1 ล้าน Curio ครับ ตัวเกมนี้เนี่ยมีคนสนใจเยอะนะครับ ตัวกราฟเนี่ยมันก็กระตุกขึ้นไปอย่างนี้นะครับ มีแนวโน้มที่ราคาจะสูงขึ้นมากๆนะครับ กลับไปอยู่ในจุดเดิมนะประมาณ 5 บาทเนี่ยเราก็กำไรนะครับผมประมาณ 5 เท่าได้เลยนะทุกคนนะ โอเคนะครับ ก็เพื่อนก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม และเมื่อเร็วๆนี้ครับ CVTX นะครับได้ทำสัญญานะครับกับ Disney เพื่อที่จะเป็น partner ซึ่งกันและกันครับ โดยราคาในอนาคตนี่บอกเลยนะครับว่าจะมีราคาขึ้นแน่นอน เพราะว่าทาง CVTX เนี่ยร่วมมือกับ Disney ครับสัญญานะครับในเรื่องของราคาบล็อกเชนนั่นเองนะครับผมอันนี้นะจะทำให้เราเนี่ยเห็นว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ พอเรา swap เป็น CVTX เนี่ยเอาไปขายที่ไหนนะครับนี่ตรงนี้เลย Gate.io Bitget MEXC Global นะครับที่ผมแนะนำก็คือ 3 กระเป๋านี้นะครับจะซื้อมาขายง่ายมากๆนะครับผมเอาล่ะผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะ swap เหรียญให้เพื่อนๆเข้ามาเว็บนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องไปกดคำว่า swap ครับ swap อย่างนี้นะแล้วให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดนะครับอย่าลืมว่าเพื่อนๆไปดาวน์โหลดอันนี้มานะครับสำหรับ wallet นะคลิก wallet นะครับเป็นหน้าตาแบบไหนเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นแบบนี้เลยนะสัญลักษณ์แบบนี้ครับโอเคหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับ Click Wallet นะก็จะมีตัวเหรียญอะไรทั้งหมดเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้นะ เอาล่ะเรามาที่คำว่า swap ครับตรงทั้งกลางจอเลยนะครับผมให้เราเลือกเหรียญ Curio นะครับผมต่อมาครับให้เราเลือกเหรียญ PERDL ครับเพื่อ swap นะครับสมมุติว่าเราเล่นเกมแล้วเราอยากเอาไปขายนะเรากดอย่างนี้ครับเห็นไหมนี่ก็จะเป็น rate นะครับ rate ทั้งหมดนะที่ได้นะครับผมนี่นะ700,000เห็นไหม746,000 746,520นะครับมันก็จะตรงกับในเกมนะถ้าเรา login เป็นอีเมลเดียวกันนะครับกับกระเป๋านะ ถ้าเราอยากจะขายนะครับให้เราทำการนะ swap ครับ ผมจะ swap นะกดอย่างนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะทำการ swap ให้กับเราเลยครับswap เสร็จนะปุ๊บให้เราไปดูที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะมันก็จะขึ้นคำว่า pending อยู่นะครับถ้ามันสำเร็จเนี่ยเห็นไหมครับมันจะขึ้น success แบบนี้เอาล่ะทุกคนเรามาอธิบายกันก่อนแล้วกันครับถ้าเราอยากจะเอาเหรียญนะครับถ้าสมมุติว่าเรา swap Curio นะครับผมมานะแล้วก็เป็น PERDL แบบนี้ครับจากนั้นนะให้เราเอา PERDL ครับ swap มาเป็น ERDL อันนี้ถึงจะเป็นโทเค็นหลักของเกมนะครับจากนั้นนะให้เรา swap เลยครับพอเรา swap เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูที่ history ก็ได้นะครับอย่าลืม connect ของ Click Wallet ตลอดนะครับผมถ้าเราอยากจะทำนะ เห็นไหมผมก็ swap ให้เพื่อนดูนะครับโอเคนะปั๊บปั๊บปั๊บเป็นเหรียญอย่างนี้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราจะไปทำอะไรครับพอเราได้เหรียญแล้วนะเราก็มาที่เว็บไซต์นี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทุกอย่างครับสำหรับเว็บไซต์ swap นะอย่างนี้ครับ ERDL แบบนี้นะสมมุติว่าเราอยากจะ swap นะสักประมาณ 1,000 อย่างนี้ครับมันก็จะเป็นเหรียญ CVTX แบบนี้ครับเห็นไหม เป็นเหรียญ CVTX นะปั๊บจากนั้นครับ CVTX ของเราเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของเราให้เรียบร้อยเลยนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผม refresh ก่อนนะครับเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ โอเค CVTX ของเรามันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับที่เรา swap มาเมื่อกี้จากนั้นนะให้เรากดคลิก กระเป๋านะครับ เดี๋ยวให้เรากดคลิกกระเป๋าครับคลิก wallet อย่างนี้ครับกดคลิกกระเป๋าขึ้นมานะครับจากนั้นนะติ๊กให้เราแบบนี้ครับติ๊กกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็กด send ครับส่งอย่างนี้นะแล้วก็เลือก CVTX ครับพอเรา swap ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นนะผมจะเปรียบเทียบนะครับตรงนี้เนี่ย to address ดูตรงนี้นะครับ to address ให้เราเอากระเป๋าครับ wallet กระเป๋าของเราผมจะขึ้นเทียบจอให้เพื่อนดูนะครับจอทางด้านซ้ายมันจะเป็นจอที่จากมือถือของผมนะครับให้เราไปสมัครแอปให้เรียบร้อยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะสำหรับแอปพลิเคชันครับที่ผมใช้อยู่ ผมแนะนำเลยครับใช้ง่ายมากๆครับผมสำหรับแอปครับอันนี้คือ หน้าจอมือถือของผมครับปั๊บเข้ามาครับให้เราเลือกครับ Gate.io ครับปึ้ง ผมใช้ Gate.io เพราะว่ามันใช้ง่ายครับผมแล้วก็มันมีภาษาไทยด้วยอ่านง่ายครับเอาล่ะพอเราเข้ามาแบบนี้นะครับให้เรากดคลิกเข้าไปคำว่าสินทรัพย์ครับจากนั้นให้เรากดคำว่า Spot ครับแล้วให้เรา search นะครับสำหรับตัวเหรียญชื่อเหรียญว่า CVTX แบบนี้ครับแล้วให้เรากดคำว่าฝากครับผมปั๊บฝากเป็นฝาก on chain ครับแล้วให้เรากด Copy นะครับอันนี้ผมจะปิด QR code แล้วก็เลข address ของผมไว้นะครับผมประมาณนี้นะให้เรากด Copy ตรงนี้ครับมันจะมีเลข Copy กด Copy ปุ๊บครั้งหนึ่งครับแล้วก็นำไปวางครับผมใส่ตรงนี้แหละ นำไปวางใส่ตรงนี้ครับจากนั้นก็ห้ามใส่จุดทศนิยมนะครับสมมุติว่าเราจะโอนไป100 CVTX อะไรแบบนี้นะครับให้แบบนี้นะหรือ50 TVTX ครับห้ามมีจุดนะครับห้ามมีจุดนะมันจะส่งยากครับถ้ามีจุดนะพอกดส่งแล้วก็ confirm ครับจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูที่ประวัตินะครับตรงนี้นะ TX History ครับเห็นไหมผมก็โอนออกตลอดนะครับเห็นไหมแบบนี้เลยถ้าเราจะโอนเข้าทีนี้นะครับให้เรากลับมาที่แอปของ Gate.io เหมือนเดิมครับสมมุติว่าถ้าเราอยากจะโอนเข้าเราจะโอนยังไงใช่ไหมครับ เริ่มแรกทุกคน เนี่ยให้แบบนี้ครับให้เราไปซื้อเหรียญนะครับ เราต้องมีเหรียญก่อนนะเหรียญแรกนะครับที่เราจะต้องซื้อเข้ามาก็คือ เหรียญ USDT ครับ มือใหม่เนี่ยยากหน่อยนะต้องไปศึกษาหรือว่าทักมาที่เพจผมก็ได้ ต้องไปศึกษานะครับว่าซื้อเหรียญอย่างไรนะครับ ก็มันไม่ยากหรอกนะครับ ไปที่โหมด P2P ก็ซื้อเข้ามาได้ หรือว่าจะซื้อเหรียญด่วนแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่เรานะเห็นไหมกดคำว่าซื้อเหรียญด่วนแบบนี้สมมุติว่า 50 500 บาทนะครับอย่างนี้นะแล้วก็ซื้อ USDT เข้ามาได้เลยนะครับผมก็ผ่านอะไรก็แล้วแต่นะผ่านโอนธนาคารอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะเข้ามาเลยนะครับแอปนี้มันจะง่ายหน่อยนะครับในการซื้อเหรียญเข้า เราต้องซื้อมาแบบนี้ แต่เหรียญหลักที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็น USDT นะครับผม โอเคนะ หรือเราจะเลือกโหมดฟังก์ชันนี้ก็ได้ครับ เติมเงินแบบนี้ก็ได้ครับ on chain แล้วก็ไปโอนมาที่ไหนก็ได้ไปโอนมาที่ไหนก็ได้ครับ ให้เลือกเป็น USDT นะครับ ไปโอนมากับใครก็ได้ครับ ไปซื้อมากับใครก็ได้ในเว็บนะ พอเราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็น USDT นะครับโอเคนะ พอเป็น USDT ครับให้เราเข้ามาที่กระเป๋า spot ของเราครับเห็นไหม USDT แบบนี้ครับ เอาล่ะ ทีนี้เราจะทำอย่างไรใช่ไหมให้เราเนี่ยกดคำว่านะครับ ติ๊กเข้าไปที่ USDT แล้วให้เราไปเทรดนะครับ ไปเทรดแบบไหนครับให้เรากด ติ๊กตัวไหนก็ได้ครับเพราะว่าเทรด spot นะครับปั๊บ จากนั้นนะครับทุกคน ให้เราเนี่ยมาเลือกครับคำว่าซื้อครับ ตรงนี้ครับข้างบนนะ มันจะเป็นคู่เหรียญอยู่ ให้เราติ๊กขึ้นมาคู่เหรียญครับปั๊บแล้วให้เราพิมพ์คำว่า CVTX ครับปึ๊บ แล้วกดอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะ จากนั้นครับให้เราซื้อเลยว่าเราจะซื้อเท่าไหร่สมมุติว่าผมจะซื้อประมาณสัก10 ดอลอย่างนี้นะ10 ดอลเนี่ยมันอยู่ที่293 CVTX นะ293 CVTX ครับ กดซื้ออย่างนี้ครับปัง แล้วก็กดซื้อครับปัง แล้วก็ใส่รหัสนะ รหัสอันนี้รหัสของทุกคนนะครับและหลายคนนะครับถามว่าเอ้ยมัน เหรียญมันไม่เข้าอ่ะกดซื้อแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูตรงคำสั่งแบบนี้ครับ อันนี้เนี่ยรอคนขายให้อยู่นะครับ รอใจเย็นนะครับ รอคนขาย ถ้ามีคนขายให้กับเราเนี่ย เดี๋ยวเหรียญ CVTX มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเปลี่ยนจาก USDT เนี่ยเป็น CVTX นะทุกคนนะ โอเคไหมโอเคนะ CVTX ของเราเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นเหรียญ CVTX เรียบร้อยครับ จากนั้นกดถอนครับแล้วก็ on chain แล้วก็ ไปเอานะครับ QR code ก็ได้นะครับ หรือว่า USD นะครับของ Click Wallet ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์หรือว่าในมือถือของเราก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ เห็นไหมก็เลขกระเป๋าก็เข้าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เรากดถอนนะครับ เห็นไหมถอน CVTX ออกนะครับ กดถอนอย่างนี้ครับ ปึ้งแล้วก็ยืนยันครับแล้วก็ไปเอารหัส 6 หลักที่อีเมลของเราแล้วก็ Google นะครับ โอเค เราใส่รหัสอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างนี้แหละ แล้วก็รอดำเนินการนะครับ เหรียญ CVTX ของเรามันก็จะเข้าตรงนี้นะครับทุกคน พอเข้าเสร็จมาเรียบร้อยนะครับ เราก็เอา CVTX ของเราเนี่ยครับที่เราได้นะ 293 เนี้ย swap เลยนะครับ เป็นเหรียญเนี้ย ERDL นะครับ ปั๊บ เข้ามา ERDL เนี่ยมันก็จะเข้ามาเว็บนี้ครับ แล้วก็เอา ERDL เนี่ยเป็น PERDL ทำวนลูปกลับครับผม แล้วจากนั้นก็เป็น Curio ครับ วนลูปกลับเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปอยู่ในเกมนะครับ โอเคนะ ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สงสัยตรงไหน อย่าลืมทักเพจ